คลิปนี้ทำเพื่อส่งครู ในคลิปนั้นไม่มีภาพประกอบใดๆ สามารถเปิดฟังแค่เสียงได้ ขอบคุณครับ สงครามเก้าทัพเกิดขึ้นในปี พ.ศ. 2328 ระหว่างกรุงรัตนโกสินทร์และพม่า ซึ่งเป็นช่วงต้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สงครามนี้ถือเป็นการรุกรานครั้งใหญ่จากพม่าที่ต้องการล้างแค้นและครอบครองกรุงรัตนโกสินทร์ ภายหลังจากการล่มสลายของกรุงศรีอยุธยา และเป็นช่วงที่ประเทศไทยต้องรักษาอธิปไตยและความมั่นคงจากการคุกคามของพม่า เหตุการณ์สงครามเริ่มต้นจากความตึงเครียดในภูมิภาค ระหว่างการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในไทย และการแผ่ขยายอำนาจของกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งพม่ามองว่าไทยมีความเข้มแข็งและสามารถเป็นคู่แข่งสำคัญได้ในภูมิภาคนี้ ดังนั้นพม่าได้รวมกองทัพทั้งสิ้นเก้าทัพจากที่ต่างๆ เพื่อนำมารุกรานและล้มล้างกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งทัพเหล่านี้มีจำนวนทหารและอาวุธที่มหาศาล การโจมตีของพม่าในครั้งนี้มีหลายทิศทาง โดยทัพหลักมาจากทางทิศเหนือ ผ่านเชียงใหม่และเข้าสู่ภาคกลาง ทัพจากทิศตะวันตกมาทางกาญจนบุรี และทัพจากทิศใต้ที่พยายามเจาะเข้าทางด่านพระเจดีย์สามองค์ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ช่วยปกป้องกรุงรัตนโกสินทร์ ในช่วงเวลานั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงมีความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ได้อย่างดี พระองค์ได้วางแผนการรบและการตั้งรับอย่างมีระเบียบ ทรงกระตุ้นขวัญกำลังใจของทหารไทย และได้รับการสนับสนุนจากประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ที่มีบทบาทในการปกป้องบ้านเมือง พระองค์ยังทรงมีการจัดตั้งกองทัพตามเส้นทางที่สำคัญต่างๆ และกระจายกำลังทหารไปตามพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในการถูกโจมตี การตั้งรับของไทยมีการจัดทัพอย่างรอบคอบ เช่น การส่งทัพไปตั้งรับที่เมืองสุพรรณบุรีและเมืองกาญจนบุรี รวมถึงการตั้งทัพในพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถขัดขวางการเคลื่อนทัพของพม่าได้ นอกจากนี้การตั้งรับในแต่ละพื้นที่ยังมีการใช้ภูมิประเทศที่เป็นประโยชน์ เช่น การใช้ป่าไม้และภูเขาในการซ่อนตัว และทำลายทัพพม่า ในช่วงสงคราม การต่อสู้ที่เกิดขึ้นในแต่ละท้องที่เป็นการพิสูจน์ถึงความกล้าหาญและความสามารถในการวางแผนของไทย การต้านทานจากทัพพม่าทั้งในพื้นที่ตะวันตกและเหนือเป็นไปอย่างรุนแรง โดยเฉพาะที่ด่านพระเจดีย์สามองค์ ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการต้านทัพพม่าที่มาจากทิศใต้ ทัพไทยสามารถป้องกันด่านนี้ได้สำเร็จ ทำให้พม่าต้องล่าถอยจากการโจมตีและหันกลับไป การรบในสงครามเก้าทัพเป็นไปอย่างดุเดือดในหลายพื้นที่ แต่ในที่สุดพม่าไม่สามารถบุกทะลุกรุงรัตนโกสินทร์ได้ และต้องถอยทัพกลับไป การตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้และการจัดการกองทัพของไทยในครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จอย่างยิ่ง นอกจากจะรักษาอธิปไตยของกรุงรัตนโกสินทร์ได้แล้ว ยังได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความเข้มแข็งและความสามัคคีของคนไทยในการป้องกันแผ่นดินจากการรุกราน ชัยชนะในสงครามเก้าทัพทำให้กรุงรัตนโกสินทร์ยังคงสามารถรักษาอำนาจและอธิปไตยไว้ได้ และได้กลายเป็นการพิสูจน์ถึงความสามารถของรัชกาลที่หนึ่งในการป้องกันและพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์ให้เติบโตต่อไป การเอาชนะพม่าในครั้งนี้ไม่เพียงแค่รักษาความมั่นคงของราชอาณาจักรไทย แต่ยังทำให้กรุงรัตนโกสินทร์เป็นศูนย์กลางอำนาจในภูมิภาคนี้ และต่อมาได้เติบโตเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่จนถึงทุกวันนี้ สงครามเก้าทัพจึงเป็นบทเรียนสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยที่แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือกันระหว่างกองทัพและประชาชน รวมทั้งการวางแผนและการตัดสินใจในช่วงวิกฤตที่สามารถเปลี่ยนแปลงเส้นทางของประวัติศาสตร์ไทยไปได้ ขอขอบคุณที่เสียเวลารับฟังครับผม ขอบคุณครับ